ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท รุ่นที่ สิบสาม ใครมีรีบ เช็คด่วนเลยครับ เพราะธนบัตรของท่านอาจมีราคาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ธนบัตรรุ่นนี้เป็นธนบัตรรุ่นที่ สิบสาม หรือที่เรียกกันว่า ธนบัตรทรงม้า ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลัง ก็จะมีพระ รูป ของพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงม้า และธนบัตรฉบับนี้ก็ได้ยกเลิกในการใช้ไปแล้ว แต่สำหรับท่านใดที่มีเก็บสะสมไว้ ลองนำมา พลิกดูสิครับว่า ธนบัตรของท่าน จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือไม่ สังเกตที่ลายน้ำ เพราะคลิปนี้ จะรับซื้อ ลายน้ำที่ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาชาวบ้าน ที่ลายน้ำจะมี พระฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่ใกล้ชิดขอบหรือชิดหางม้า เพราะธนบัตรแต่ละฉบับ จะไม่เหมือนกัน บางฉบับก็อยู่ห่าง และคลิปนี้ก็จะรับแบบ หางม้าชิดจมูกของพระองค์ท่าน เดี๋ยวจะมีรูป ขึ้นให้ดูนะครับว่าชิดแบบไหน ใดที่มีต้องการจะขายก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ส่วนในเรื่องราคา ถ้ามีสภาพสวยๆรับไปเลยครับ ใบละห้าร้อยบาท จุดสังเกตก็มีจุดเดียวนะครับ ที่หางม้ากับจมูกพระองค์ท่าน ต้องชิดติดกันเลย ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ